ไปแลกกันต่อนะครับเรื่องของน้ำท่วมที่จังหวัดภูเก็ตนะครับน้องงอมที่เราบอกมาได้แต่เดียวผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับแกก็รวมพลจิตอาสา
ค่ะ
Big Cleaning ล้างทำความสะอาดเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนร้านค้าประชาชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับหลังมวลน้ำคลองบางใหญ่ลากเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ โดยร้านค้าและบ้านเรือนประชาชนชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับจะได้เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกติหลังจากเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมามวลน้ำคลองบางใหญ่ลากเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจทำให้การสัญจรและการท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักนะครับพี่น้องประชาชนเดินทางยากลำบากเจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกใช้เรือย่างช่วยเหลือพี่น้องประชาชนล่าสุดเนี่ยเมื่อเราเร่งผู้ว่าแต่ว่าและระดับน้ำมันลดเม็ดแล้วครับน้องยิงออมเข้าสู่ภาวะปกติแล้วตั้งแต่ช่วงวันเย็นของเรแต่ว่านะครับบ้านเรือนร้านค้าก็ได้ขนย้ายสิ่งของที่เสียหายออกมาพร้อมทำความสะอาดเพื่อเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ อืม โดยนายณรงค์วุ่นซิ้วค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆรวมกันนำอุปกรณ์ทำความสะอาดมาช่วยกันฉีดช่วยกันล้างช่วยกันทำความสะอาดล้างดินโคลนคราบน้ำแล้วก็ขนย้ายกระสอบทรายบริเวณย่านเมืองเก่าไปทิ้งนะไม่ว่าอีเป็นทางถนนทางล่างดีบุกพังงาแล้วก็เทพกษัตรีค่ะนอกจากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ไปสำรวจปลั๊กไฟให้กันนะอุปกรณ์ไฟฟ้าตามร้านค้าบ้านเรือนถนนสายต่างๆที่เสียหายเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั่นเองในขณะที่เจ้าของร้านเอ็งเชียงนะคะอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองอยู่ภูเก็ตมา70
ครับ
กว่าปีแล้วไม่เคยเจอน้ำท่วมนักพันนีที่นะแต่ว่าน้ำได้ลดแล้วตัวเองก็ได้เข้ามาแลร้านค่ะเบื้องต้นยังประเมินความไม่ได้ประเมินความเสียหายทีนะมีข้องบางส่วนโดนน้ำไปมั่งและแต่ว่าโชคดีที่น้ำระบายเร็วค่ะก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่แรกวันก่อนนู่นแหละค่ะก็รู้สึกมีกำลังใจอย่างน้อยทุกคนก็เข้ามาช่วยเหลือไม่ทิ้งกันนะคะไปฟังเสียงประชาชนชาวภูเก็ตกันแลค่ะ
มันก็ไม่กระทบเท่าไหร่นะเพราะนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวน้ำท่วมเลยก็มาเดินเที่ยวดูน้ำท่วมเลย <laughs> มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นขวัญกำลังใจ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่เหนื่อยมาก ก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่มาช่วย
ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับณวันนี้เราก็บริหารจัดการร่วมกันกับทุกๆภาคส่วนนะครับได้ บริหารจัดการได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับก็คิดว่า ภาคการท่องเที่ยวจะกลับมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วครับก็บริหารจัดการร่วมกันทั้งระบบนะครับก็ช่วยเหลือเป็นความร่วมมือระดับจังหวัดครับ
กลับไปท่องเที่ยวกันได้แล้วนะครับสำหรับจังหวัดภูเก็ตครับน้องอิงออม
ค่ะ อืม
วันนั้นมาเร็วไปเร็วนะน้ำนะ
ค่ะ
เทรนทวิตเตอร์นี่ก็ขึ้นทุ่งเลยน้ำท่วมภูเก็ตเพราะอะไรภาพที่มันไปท่วมตรงจุดที่เป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวดังกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ย้ำกันอีกทีนะว่ากลับสู่ภาวะปกติแล้วภาคท่องเที่ยวอย่างเดินหน้าได้ต่อไปนะครับที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นแหล่งท่องเที่ยวพอดี อืม ค่ะ